คนนี้นะคะชอบเรือสีต่างกันนะคะ คนที่หนึ่งดีโดดีโดชอบเรือสีฟ้า พูดว่าไงนักเรียนหนึ่งสองสามดีโด ดีโด likes a blue boat คนนี้คือดีโดนะคะ คนที่สองอ่ะ ดีโดเป็นผู้ชายเราใช้ he แทนพูดพร้อมกัน He likes a blue boat he he ผู้ชายนะ คนที่สองชื่อทิวทัศน์คนนี้นะคะทิวทัศน์ชอบเรือ ชอบเรือสีแดง สีแดงคืออะไร Red boat อ่ะพูดพร้อมกันทิวทัศน์ likes a red boat พูดพร้อมกันค่ะ He likes a red boat อ่ะผู้หญิงมั่งโบนัสคนสวย ชอบเรือสีขาว พูดพร้อมกันเรือสีขาวคืออะไรภาษาอังกฤษ เรืออ่ะอ่ะเรือสีขาวคืออะไรภาษาอังกฤษ White อ่ะเก่งมากเลยอ่ะพูดพร้อมกันโบนัส likes a white boat โบนัสเป็นผู้หญิงเราใช้อะไรแทนคะ อ่ะเก่งมากเลย เราใช้อะไรแทนนะ อ่ะพูดพร้อมกัน She likes a white boat อ่ะขวัญข้าว มัดมัดเขาอ่ะอ่ะเอามามัดผม ชอบเรือสีเหลือง เรือสีเหลืองภาษาอังกฤษคือ Yellow boat อ่ะพูดพร้อมกัน ขวัญข้าว likes a yellow boat อ่ะพูดพร้อมกัน ขวัญข้าวเป็นผู้หญิงเราใช้อะไรแทนคะ She พูดพร้อมกัน She likes a yellow boat อ่ะนี่คือขวัญข้าว นี่คือโบนัสอ่ะโอเคไปได้ค่ะ ไปได้ Thank you very much.